ผัดเปรี้ยวหวานหมูอร่อยดีมีประโยชน์จ้า มาดูส่วนผสมกันนะคะ ปิ้ง เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาหมูลงไปผัดด้วยค่ะ ผัดหมูจนสุกเลยนะคะ พอผัดหมูสุกแล้วเราก็เอาแตงกวาตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ตามด้วยสับปะรด มะเขือเทศ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอผัดให้เข้ากันแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศก่อนเลย สี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้มีน้ำผัดมากขึ้น ก็เติมน้ำเข้าไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ตรงนี้คือเปิ้ลพอใจแล้วกับน้ำแค่นี้นะคะ ผัดส่วนผสมเข้ากันแล้วเราจะใส่พริกหวานลงสุดท้ายเพื่อนนะคะ จะเป็นพริกหวานสาม สามสีเลย เหลือง แดง เขียว สีสันก็สวยงามมากเลยล่ะค่ะ อร่อยมากด้วยนะคะ ลองทำกินกันดูนะจ๊ะ